ศึกประชันรสชาติ อาหารไทยปะทะอาหารกัมพูชา เมื่อพูดถึงอาหารในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาหารไทยมักจะเป็นชื่อแรกๆที่หลายคนนึกถึงด้วยรสชาติที่จัดจ้านเผ็ดร้อนหวานเค็มเปรี้ยวครบรส และความหอมของสมุนไพรนานาชนิดที่ทำให้ติดใจคนทั่วโลก ในขณะเดียวกันอาหารกัมพูชาหรือที่เรียกว่าอาหารเขมรก็มีเสน่ห์เฉพาะตัวที่น่าค้นหาด้วยรสชาติที่กลมกล่อมหอมละมุน และเน้นความสดใหม่ของวัตถุดิบบทความนี้ จะพาคุณไปสำรวจความคล้ายคลึง และความแตกต่างของสองสุดยอดวัฒนธรรมอาหารนี้ ความคล้ายคลึง รากฐานวัฒนธรรมที่เชื่อมโยง ทั้งอาหารไทยและอาหารกัมพูชา มีรากฐานทางวัฒนธรรมที่ใกล้ชิดกันทำให้เกิดความคล้ายคลึงกันในหลายๆ ด้าน ข้าวเป็นอาหารหลัก ทั้งสองประเทศบริโภคข้าวเป็นอาหารหลักในทุกมื้ออาหาร และใช้ข้าวเป็นส่วนประกอบสำคัญในเมนูหลากหลาย การใช้เครื่องแกงและสมุนไพร ทั้งอาหารไทยและกัมพูชาต่างก็ใช้เครื่องแกงและสมุนไพรสดในการปรุงอาหารอย่างแพร่หลาย เช่นตะไคร้ข่าใบมะกรูดกระเทียมหอมแดง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่สร้างกลิ่นหอมและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ กะทิเป็นส่วนประกอบสำคัญ กะทิมีบทบาทสำคัญในเมนูแกง และของหวานของทั้งสองวัฒนธรรมให้ความหอมมันและรสชาติที่กลมกล่อม อิทธิพลจากภายนอก ทั้งสองประเทศได้รับอิทธิพลจากอาหารอินเดียจีนและฝรั่งเศส โดยเฉพาะกัมพูชาทำให้เกิดการผสมผสานและพัฒนาเมนูใหม่ๆที่น่าสนใจ ความแตกต่าง เอกลักษณ์ที่โดดเด่น แม้จะมีความคล้ายคลึงกันแต่ความแตกต่างในรสชาติ และวิธีการปรุงก็ทำให้อาหารไทยและอาหารกัมพูชามีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง รสชาติและความจัดจ้าน นี่คือความแตกต่างที่เห็นได้ชัดที่สุดอาหารไทยโดดเด่นด้วยรสชาติที่จัดจ้านเผ็ดร้อนมักมีการใช้พริกและเครื่องในปริมาณมาก เพื่อให้ได้รสชาติที่เข้มข้นถึงใจในทางกลับกันอาหารกัมพูชา จะมีรสชาติที่กลมกล่อมหอมละมุนมากกว่าไม่เน้นความเผ็ดร้อนจัดจ้าน แต่จะเน้นที่ความสมดุลของรสชาติ และความหอมของสมุนไพร การใช้กรวง โครงเศร้า กรวงเป็นเครื่องแกงพื้นฐานของอาหารกัมพูชา ซึ่งคล้ายกับน้ำพริกแกงของไทย แต่มีส่วนผสมและสัดส่วนที่แตกต่างกันกรวงมักจะใช้ขมิ้นเป็นส่วนประกอบหลักทำให้สีของอาหารกัมพูชามักจะออกสีเหลืองอ่อน และมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวในขณะที่น้ำพริกแกงของไทยจะมีความหลากหลายมากกว่า และมีสีสันที่แตกต่างกันไปตามชนิดของแกง วัตถุดิบและส่วนผสม แม้จะใช้วัตถุดิบพื้นฐานคล้ายกันแต่บางเมนูอาจมีวัตถุดิบพิเศษที่แตกต่างกันเช่นอาหารกัมพูชามักจะใช้ปลาน้ำจืดในการปรุงอาหารเป็นจำนวนมากเนื่องจากมีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์อย่างโตนเลสาบส่วนอาหารไทยมีความหลากหลายของวัตถุดิบมากกว่าทั้งเนื้อสัตว์บกสัตว์น้ำและผักต่างๆที่หาง่ายในแต่ละภูมิภาค วิธีการนำเสนอ อาหารไทยมักจะมีการตกแต่งจานที่สวยงาม และประณีตเน้นความน่ารับประทานด้วยสีสันที่สดใส ในขณะที่อาหารกัมพูชาเน้นความเรียบง่าย และเป็นธรรมชาติในการนำเสนอ สุดยอด 5 เมนูอาหารไทยยอดนิยม เสน่ห์ปลายจวักที่ครองใจคนทั่วโลก อาหารไทยเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องรสชาติที่จัดจ้านหลากหลาย และเต็มไปด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยการผสมผสานของสมุนไพร และเครื่องเทศนานาชนิดทำให้อาหารไทยไม่เพียงแต่อร่อย แต่ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพอีกด้วยนี่คือ 5 เมนูอาหารไทยยอดนิยมที่ครองใจนักชิมทั่วโลก 1. ต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งเป็นเมนูซุปที่โดดเด่นด้วยรสชาติเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานครบรสจัดจ้านด้วยเครื่องสมุนไพรอย่างตะไคร้ข่าใบมะกรูดพริกมะนาว และที่ขาดไม่ได้คือกุ้งสดเนื้อแน่นเมนูนี้ เป็นที่นิยมอย่างมากทั้งในและต่างประเทศ และได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในอาหารที่ดีที่สุดในโลก 2. แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานเป็นแกงกะทิที่มีสีเขียวอ่อนนวลจากพริกแกงที่ใช้พริกขี้หนูสวนสีเขียวรสชาติกลมกล่อมหอมกะทิผสมผสานความเผ็ดร้อนจากพริกแกงความหอมจากเครื่องเทศ และความหวานมันจากกะทินิยมใส่เนื้อสัตว์ได้หลากหลายเช่นไก่หมูเนื้อวัว หรือลูกชิ้นปลากรายรับประทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆหรือขนมจีนก็อร่อยลงตัว 3. ผัดไทย ผัดไทยเป็นอาหารจานเดียวที่ได้รับความนิยมอย่างสูงเส้นจันเหนียวนุ่มผัดกับซอสสูตรพิเศษที่มีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มครบรสใส่กุ้งสดเต้าหู้ถั่วงอกกุยช่าย และโรยหน้าด้วยถั่วลิสงบดพริกป่น และบีบมะนาวเพิ่มความหอมผัดไทยเป็นเมนูที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมการกินของคนไทยได้เป็นอย่างดี 4. แกงมัสมั่น แกงมัสมั่นได้รับการขนานนามว่าเป็นราชาแห่งแกงจากสื่อต่างประเทศด้วยรสชาติที่เข้มข้นกลมกล่อมหอมเครื่องเทศนานาชนิด เช่นลูกผักชียี่หร่าอบเชยกานพลูกระวานผสมผสานกับความหวานมันจากกะทิ และความเปรี้ยวเล็กน้อยจากน้ำมะขามเปียกนิยมใส่เนื้อวัวหรือเนื้อไก่มันฝรั่ง และถั่วลิสงคั่วเป็นเมนูที่ต้องใช้เวลาเคี่ยวให้เนื้อเปื่อยนุ่มรสชาติจึงจะเข้าถึง 5. ส้มตำ ส้มตำเป็นเมนูที่โดดเด่นด้วยรสชาติที่จัดจ้านเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานเป็นการผสมผสานกันของมะละกอดิบซอยถั่วฝักยาวมะเขือเทศพริกสดกระเทียมถั่วลิสงและปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลปี๊บและน้ำมะนาวมีหลากหลายรูปแบบให้เลือกสรรเช่นส้มตำไทยส้มตำปูปลาร้าส้มตำปูส้มตำหอยโดงเป็นต้นเป็นเมนูที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในทุกภาคของประเทศไทย สุดยอด 5 เมนูอาหารกัมพูชายอดนิยม รสชาติแห่งอารยธรรมขอม อาหารกัมพูชามีความคล้ายคลึงกับอาหารไทยและอาหารลาวในบางเมนู แต่ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่น่าสนใจด้วยการเน้นสมุนไพร และเครื่องเทศที่ให้ความหอมละมุน และรสชาติที่กลมกล่อมไม่เผ็ดจัดจ้านเท่าอาหารไทยนี่คือ 5 เมนูอาหารกัมพูชายอดนิยมที่คุณไม่ควรพลาด 1. อามอกปลาเอมักเทร อามอกปลาถือเป็นอาหารประจำชาติของกัมพูชาคล้ายห่อหมกของไทย แต่มีเนื้อสัมผัสที่เบากว่าและรสชาติที่นุ่มนวลกว่าทำจากเนื้อปลาสด ส่วนใหญ่นิยมใช้ปลากระพง นึ่งในใบตองกับเครื่องแกงเข้มข้นที่เรียกว่ากรวงโครอุง ซึ่งประกอบด้วยข่าตะไคร้ขมิ้นหอมแดงกระเทียมมะกรูด และพริกปรุงรสด้วยน้ำปลากะทิและน้ำตาลปี๊บมีกลิ่นหอมละมุนและรสชาติกลมกล่อม 2. ลกลัก ลอกหลัก ลกลักเป็นเมนูเนื้อผัดยอดนิยมที่หาทานได้ทั่วไปในกัมพูชาทำจากเนื้อวัวหั่นเตาผัดกับซอสที่มีส่วนผสมของกระเทียมซอสถั่วเหลืองซอสหอยนางรม และพริกไทยดำปรุงรสให้เข้มข้นเสิร์ฟพร้อมกับผักสดเช่นผักกาดหอมมะเขือเทศแตงกวา และหอมใหญ่ราดด้วยน้ำจิ้มพริกไทยดำกับมะนาวหรือน้ำจิ้มสูตรเฉพาะที่มีรสเปรี้ยวเค็มหวานเป็นเมนูที่เรียบง่ายแต่อร่อยล้ำ 3. คาเมอร์การีคแมคารี คาเมอร์การีเป็นแกงกะทิสไตล์กัมพูชาที่มีความคล้ายคลึงกับแกงเขียวหวานของไทย แต่มีรสชาติที่อ่อนโยนกว่า และไม่เผ็ดจัดจ้านเท่าทำจากเนื้อสัตว์ นิยมใช้ไก่หรือเนื้อวัว มันฝรั่งแครอทและถั่วฝักยาวปรุงรสด้วยเครื่องแกงกรวงกะทิ และเครื่องเทศบางชนิดให้รสชาติกลมกล่อมหอมมันนิยมรับประทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆหรือขนมปังฝรั่งเศสแบเกต 4. นมบันช็อกนมแบนช็อก นมบันช็อกเป็นอาหารเช้ายอดนิยมของกัมพูชาคล้ายขนมจีนของไทย ประกอบด้วยเส้นขนมจีนราดด้วยน้ำยาปลาที่มีส่วนผสมของปลาบน้ำกะทิ และเครื่องแกงกรวง ข่าตะไคร้ขมิ้น ปรุงรสด้วยน้ำปลาและน้ำตาลเสิร์ฟพร้อมกับผักสดหลากหลายชนิด เช่นถั่วงอกถั่วฝักยาวแตงกวามะละกอดิบซอยใบสะระแหน่ และดอกขจรเป็นเมนูที่สดชื่นและมีประโยชน์ 5. บายซักโจ๊ก ใบแซชครุก บายซักโจ๊กเป็นอีกหนึ่งเมนูอาเรเช้ายอดนิยมที่เรียบง่าย แต่อร่อยทำจากข้าวสวยหุงกับหมูย่างชิ้นบางๆที่หมักด้วยกระเทียมน้ำปลา และน้ำมันหอยย่างจนหอม และเนื้อนุ่มเสิร์ฟพร้อมกับแตงกวาสลายหอมดอง และน้ำซุปใสที่โรยหน้าด้วยต้นหมอย และหอมเจียวเป็นเมนูที่ให้พลังงานและเหมาะสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่ เสน่ห์ที่แตกต่างแต่ลงตัว ทั้งอาหารไทยและอาหารกัมพูชาต่างก็มีเสน่ห์และเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอาหารไทย คือความจัดจ้านความหลากหลาย และความซับซ้อนของรสชาติที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวในขณะที่อาหารกัมพูชาคือความกลมกล่อมความหอมละมุน และความเรียบง่ายที่สะท้อนวิถีชีวิต ดั้งเดิมการได้ลิ้มลองอาหารของทั้งสองประเทศ จึงเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจและเติมเต็มซึ่งจะทำให้คุณเข้าใจวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของคนในภูมิภาคนี้ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น คุณเคยลองชิมอาหารกัมพูชาบ้างไหม และชอบเมนูไหนเป็นพิเศษ
ขอขอบพระคุณนะครับท่านที่รับชมนะครับ ขอความกรุณากดติดตามนะครับ กดติดตามให้เซียงหมาน story ด้วยนะครับ ผมเพื่อที่จะทำคลิป ใหม่ๆนะครับ รับใช้ท่านนะครับต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมนะครับสวัสดีครับ